ครับสวัสดีครับผมมาวันนี้ก็อยู่ผมช่องจะแบบ9 Channel X 3กันนะผมมาวันนี้มาดู124 บาทมา วันนี้ก็มาเปิดเบส4นะทุกคนนะมา ในทุนนี้สำหรับที่อยู่ละเที่ยงคืน5 นาทีทุกคนมา ไปกันเลยนะสำหรับวันนี้ก็นะดูกันไปนี้เป็นการเอาเข้ารอบแรก ของวันเลยมา ดูซิวันนี้จะรุ่งหรือเปล่าหรือว่าต้องเอาเข้าอีกสัก <laughs> กี่รอบไม่รู้มาก็ต้องมาดูกันเอาเอง แบบนี้ โบรบะพระเจ้าเจ้าเยี่ยมเลย52 บาทนิ่มๆไหมเฮ้ยมาดีจริงๆปะเทอ โอ้ย scatter โอ้โห เปิดแต่หัววันเลยโอ้เสียไม่แตกเนี่ย เคยเจอมาเยอะ ไอ้พวก scatter มาไวโอ้โหเจ๊งตลอด โอเคมา ขอตัวคูณสักคูณ10ไปนะ แน่พอจีพอใจได้ไม่อะไรมากเลย โอเคเก็บกันไปเรื่อยๆแตกบ้างก็ดีนะโอ้โหแตกไป7 บาทเพื่อน ดอกนี้25 บาทด้วย ตัวถุยแตกกันได้อยู่เจเลอร์บัตบิวสวยงาม บอกว่าได้ใจครับจ่ายมาที่เท่าไหร่เนี่ย49ปะโท ขาขึ้นจริงวันนี้ อะไรก็เอาไปลงก็บอกเลย โอเคมาอีก2ตัวโอ้ยคือมาคูณ14อ่ะแม่พอจิบใจวันนี้ ขอให้คอมโบสวยๆเลย3เปิด แล้วก็เปิดนี้โอ้โหจะจ่ายไปทั้ง step ได้เลยครับ48 บาทกินนี่มาเลย1 step เอาแล้วไง ไม่น่าจะพอแค่นี้เองเลย โอ้โหเปิดนี้แล้วก็ยังเหลือ1เปิดนะเพื่อน เอาแล้วไงโอ้โหจัดไปยัง4เหรอโอ้โห มาจ่ายมาเท่าไหร่120 บาทไม่มีดิชีวิตเกินร้อยอีกแล้วครับผมมา แล้วก็เปิดสุดท้ายท้ายสุดส่งท้ายด้วยครึ่งกระดานเน้นๆว้าว โอ้ว้าวเยี่ยม140โอ้โหสวยไปเลย เยี่ยมนี่มันต้องแบบนี้มันโหดกันเลยเนาะ ได้มันเท่าไหร่เนี่ย468 บาทโอ้โหก็ชอบไปกันต่อดีกว่า <laughs> ซื้อ300ได้เดี๋ยวเพิ่ม bet ว่ะ bet 8น่าจะ600จำไม่ผิด bet 8 600จริงด้วยโอเคป่ะหรือว่าความจำดีนะมา วันนี้ก็จัดกันเลยนะ ซื้อ วันแรกเอ้ยซื้อครั้งแรกของวันโอ้โหเชื่อจำเรื่องสเต็ปอีกแล้วแต่ก็อีกโอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมกันทีเจียว มันได้เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห รู้สึกว่ามีแววน่าจะคุ้มอยู่นะ แม่ง หัวม้วนมาขนาดนี้รอดูกลางโอ้ยแมวถาโถมมันนะมา ซ้ำตัวนี้นั่นเข้าไปเอาแล้วไง โอ้แตกนิ่มๆจัดไปเต็มๆโอเค เยี่ยมเลยโอ้โหนี่มันต้องแบบนี้ด้วย นั่นแล้วนี่ ของดีเว้ย102โอ้โหพ่อแม่ทองเอ้ย มาอีกสินี่แน่ ไม่ธรรมดาเว้ย นั่นแล้ว86 บาท scatter มีลุ้นนะครับผมโอ้โหยังไงมาหรือเปล่าแตกอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่โอ้โหเงียบ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เงียบก็ไม่เป็นไรมา ไปกันต่อพวกมา โอ้ว้าว เอาจริงนะผมว่าคือมันก็แตกก็ดีอยู่นะ แต่รู้สึกว่าซื้อไป600แม่งได้400เนี่ยตอนนี้ <laughs> ไม่คุ้ม โอ้โหเขาเหนื่อยซ้ำ เอาแล้วเอาอะไรมาคุ้ม โหหมอนแม่งเอิดอย่างดี โอ้ซึมเลยหง่อยเลย492โอเคมา ลด bet นิดหนึ่งมา bet 4ซื้อได้ไหม300ไปกันต่อ4ตัวละโอ้โหไม่มีเทมไหมสักตัววะให้เป็น5ตัวให้6ตัวอะไรแบบนี้บ้าง โอ้ หลังๆนี้4ตัวแบบ standard เลย ไม่มีการแบบเพิ่มเติมอะไรหรือว่าเพิ่มขึ้นเลยอะ โอ้โหโอเคไหม จะไปต่อป่ะมาโอ้ยอย่างนี้สวยโอ้โห รู้สึกว่าชื่นใจไปละ กว่ารอบเมื่อกี้นะโอ้โหโบบะ โอ้โหดอกแรกตุ้มเยอะมากๆนะคุ้มนะซื้อไป300เพื่อนเมสซี่โอ้โหพระเจ้า มันมาแล้วเว้ย เยี่ยมเลยแมวทองในทำให้ฉันยิ้มมันเนี่ยโอ้โห316หรือเปล่าเมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดนะ เฮ้ยใช่นะล่างขวามือ เพิ่มอีกเป็นคูณ10บอลแล้วตอนนี้ ไลน์กันไปโอ้โหผมว่ามีสิทธิ์ฉายแววขึ้นไปที่600เหมือนเดิมเหมือนเราเคยอยู่อะมา ดูซิมันจะขึ้นไปหรือเปล่า สุดซ่าจริง มา คูณ20ครับท่านผู้ชม600ตามคำที่พูดไว้ ถือว่าแม่นนะโอ้โห หลอดอย่างนี้มันแม่นจริงนะมันโคตรเซียนอะ มา หาเทพมาบอกแล้ว140โอ้ย scatter 3ตัวน่าจะมีสักตัวนะว้าว โอ้ว้าว มาเปิดสุดท้ายท้ายสุดเงียบตามเคย <laughs> ไม่เคยมีอะไรให้ตื่นเต้นเลย ดอกสุดท้ายมาได้มา500กว่า เพิ่ม bet ไป bet 8เหมือนเดิมดีกว่า โอเคมา600แก้มือใหม่600รอบแรกที่ซื้อไปก็นะ ไม่ไหว วันนี้ก็ซื้อยาวๆไหม ขอให้คุ้มเอาไปถึงสักพันไม่เอาอะไรมากเลย ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า แต่เมื่อกี้มากสุดเท่าไหร่วะ700เปล่าซื้อไป600ใช่ถูกอะ โอเคแต่ก็ไปมันจะมีอีก105เอาแล้วไง ไหลอะดิ ไหลนี่โอ้โหเจอจังหวะนี้ไหลครับท่านผู้ชม เอาแล้วเพื่อนๆเพราะว่าดูทรงน่าดีวะรอบนี้ <laughs> ไม่ใช่การคาดการณ์นะ แต่ว่าน่าจะเป็นจริงดูสิแตกทีมี100แตกทีมีโอ้ยยังไม่ถึง100นี่ แตกที50รวมกันเป็น100รอบเมื่อกี้ นี่โบบาได้ใจสุดๆโอ้โห อะไรมันจะไม่หยุดอยู่เนี่ยเพื่อนโอ้โห ได้กำไรอะต่อไปนี้คือนับกำไรได้มา616อะไร ยอดแตกอะไรตอนนี้ ซื้อโอ้ยว้าว เอาเร็วเอาเร็วเร็ว โอ้โหดูทรงนายหยุดรอบนี้เนี่ย ขอให้คุ้ม มา อีกนิดเดียวถึงพันขอให้ถึงพันถ้าไม่ถึงผมเล่นต่อซื้ออีกรอบไป <laughs> ถึงไหมเนี่ย โอ้โหดูทรงแน่ได้ซื้อรอบอะ เงียบอะช่วงนี้มันเงียบมันเงียบจัดได้อยู่ ไม่ถึงแล้วเนี่ย วะโอ้โห มา ไม่ถึงมาก็ต้องจัดต่อ เฮ้ยแตกถึงไหมเนี่ย เอาหูถึงพัน พอแค่นี้ไม่ต้องโลภนะ เดี๋ยวมันจะซวบเราคืน วันนี้จบไปยอด รวมเงินรวม855มาดูยอดรวมเรา 1,007 บาท เนี่ย โอ้โหเขาคมจริง สำหรับนี้ก็แน่พอแค่นี้ทุกคนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะหรือว่าอยากเห็นว่าเล่นเกมอะไรนี่คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เพื่อนนะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม